นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Suzuki Ciaz GL Plus CVT ปี 2019 Suzuki Ciaz GL Plus CVT 2019 รถเก๋งซีดาน สไตล์สปอร์ตจาก Suzuki คันนี้มาพร้อมข้อดีที่ครบทุกความต้องการเลยครับ ทั้งห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่งสบาย เทคโนโลยีการขับขี่ปลอดภัย ระบบช่วยขับ ช่วยเบรก และอื่นๆ ครบครัน พร้อมช่วยประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเงินในกระเป๋า โดยอัตราการกินน้ำมันของ Suzuki เขาเคลมไว้ที่ว่า Ciaz 2019 คันนี้กินน้ำมันเพียง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ไปจนถึงฟังก์ชัน ความบันเทิงในห้องโดยสาร ทั้งเพลง ระบบนำทาง ระบบเชื่อมต่อ เรียกได้ว่ามาครบเลยทีเดียว จบที่รถเก๋งคันนี้เลยครับ ไม่แปลกที่หลายคนต้องเริ่มสนใจแบบ Suzuki เกิดมาเพื่อ Ciaz คันนี้ Suzuki Ciaz รถยนต์ Eco Car ด้วยดีไซน์สปอร์ตเนียบ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.25 ลิตร VVT 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุดที่ 91 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 118 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมระบบขับเคลื่อน 2WD โดยมีอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตร การออกแบบห้องโดยสารที่กว้างขวาง สบาย และพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง ทำให้เป็นรถที่ขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว และการประหยัดน้ำมันอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ของ Suzuki Ciaz GL Plus CVT 2019 จาก GL CVT 2018 หน้าจอสัมผัสขนาด 6.2 นิ้ว เพิ่มสเกิร์ตหน้า เพิ่มสเกิร์ตข้าง เพิ่มสเกิร์ตหลัง เพิ่มสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องมองหลัง เพิ่มเงิน 9,000 อุปกรณ์ภายนอกของ Suzuki Ciaz RS ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจกสีตัดแสง ไหล่ฝากระจกหลัง ที่ปัดน้ำฝน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกมองหลังปรับแสงแบบกลางวันและกลางคืนได้ ยางและล้อ 185/65 R15 บวกล้อกระทะ พร้อมฝาครอบดุมล้อ อุปกรณ์ภายในของ Suzuki Ciaz RS ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารด้านหน้า 3 ตำแหน่ง ตอนกลางห้องโดยสาร 3 ตำแหน่ง บริเวณคอนโซลด้านล่าง แผงบังแดดคู่หน้า พร้อมช่องเสียบนามบัตรด้านคนขับ พร้อมกระจกแต่งด้านหน้า ด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า มือจับผู้โดยสาร 3 ตำแหน่ง ที่วางแก้วน้ำและที่วางขวดน้ำ 8 ตำแหน่ง ช่องเก็บสัมภาระบริเวณประตูหน้าหลัง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลหน้า ด้านล่าง พร้อมไฟส่องสว่างแบบฝาปิด ช่องจ่ายไฟสำรอง 12 โวลต์ บริเวณคอนโซลกลางด้านล่าง ที่พักเท้าสำหรับคนขับ มือจับประตูด้านในโครเมียม เบาะนั่งด้านหน้า พร้อมผนังพิงศีรษะ 2 ตำแหน่ง ปรับตำแหน่งสูงต่ำบริเวณคนขับ เบาะนั่งด้านหลัง ผนังพิงศีรษะแบบ Integrated 2 ตำแหน่ง ที่วางแขนด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของราคา Suzuki Ciaz GL Plus CVT ปี 2019 นั้น อยู่ที่ 568,000 บาท